เมื่อหนุ่มชาวต่างชาติชอบเดินทางท่องเที่ยว และเขาอยากมาเที่ยวที่กรุงเทพประเทศไทย และในตอนเช้าของอีกวันในกรุงเทพที่สวยงามแห่งนี้ ที่นี่มันสวยงามและดูวุ่นวายมาก จะเห็นว่ามีการจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมาก และเมื่อคืนหลังจากที่กลับมาจากถนนข้าวสารแล้ว เขาเห็นตึก เอ็ม บี เค ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ ที่นี่คือห้างศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ที่นี่จะมีร้านค้าอยู่ทุกรูปแบบ และมีผู้คนขายของตามท้องถนน ซึ่งก็รวมถึงร้านอาหารด้วย ระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่นั้น เขาบอกว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว และอากาศก็ร้อนระอุมากด้วย และในตอนนี้ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆ แต่อากาศนั้นร้อนแรงมาก เหมือนกับอุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบ องศาเลย ร้อนมากสุดๆ และต่อจากนี้คงเปียกท่วมไปด้วยเหงื่อมากมาย เมื่อเขาเห็นรถเมล์มา เขาก็เลยรีบขึ้นรถเมล์ไปทันที เขาบอกว่ารถเมล์ในกรุงเทพนั้นจะมาช้าเสมอ และคันนี้ก็มาช้าไปประมาณสิบนาที เขาเล่าอีกว่าวันแรกที่เขามากรุงเทพนั้น รถเมล์มาช้าไปประมาณ ยี่สิบ นาที และบางครั้งเขาก็เดินไปเรื่อยๆ และได้เห็นรถเมล์กำลังมา แต่ว่าเขาก็ขึ้นรถเมล์ไม่ทันแล้ว เพราะว่าเขาได้เดินเลยป้ายรถเมล์มาแล้ว จะเห็นได้ชัดว่าทำไมรถเมล์ถึงมาช้าเสมอ เป็นเพราะว่าการจราจรในกรุงเทพนั้นรถติดเป็นอย่างมาก และในตอนนี้เขากำลังนั่งรถเมล์ไปลงที่ ห้างศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center เมื่อเขาลงรถเมล์มาแล้ว และได้เดินผ่านแผงร้านค้าร้านขายของเล็กๆมากมาย และก็มีอาหารที่หลากหลายอีกด้วย มันดูน่ากินจริงๆเลย และเขาก็อยากกินน้ำผลไม้ด้วย เมื่อเขาเดินเข้ามาภายในห้างแล้ว แอร์นั้นทำให้เขารู้สึกเย็นสบาย และรู้สึกสดชื่นขึ้นอีกด้วย และเขาก็เริ่มเดินเล่นอยู่ภายในห้างไปเรื่อยๆ ที่นี่มีร้านอาหารและมีความแตกต่าง จากห้างไอคอนสยามที่เขาเคยไปมาเลย เพราะที่ห้างนี้ผู้คนจะมาไม่ค่อยเยอะมาก มันเป็นห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นที่เรียบง่าย มีผู้คนมาเดินที่ห้างนี้เยอะกว่าที่ไอคอนสยามอีก และในห้างก็มีแผงขายของอยู่อีกด้วย มีกระเป๋าสวยๆในแบบต่างๆ มีเสื้อยืด กางเกงช้าง รองเท้า และก็ชุดชั้นใน และก็สินค้าอย่างอื่นอีกมากมาย ระหว่างนั้นเขาก็บอกว่า จะหาเครื่องดื่มกินสักหน่อย เพราะว่าเขาหิวน้ำมากจริงๆ เป็นเพราะอากาศข้างนอกร้อนมาก และรู้สึกว่าร่างกายขาดน้ำมากด้วย เมื่อเขาเดินมาเห็นตู้เครื่องดื่มแล้ว เขาได้เดินมาซื้อน้ำอัดลมมาหนึ่งขวด เขาเห็นว่าน้ำอัดลมนี้แปลก และเขาไม่เคยเห็นน้ำอัดลมแบบนี้มาก่อนเลย มันอาจจะเป็นรสมะนาว และเขาต้องการใส่น้ำแข็ง เพื่อให้เครื่องดื่มนั้นเย็นเพิ่มมากขึ้นสุดๆไปอีก เมื่อน้ำอัดลมและน้ำแข็งพร้อมแล้ว เขาก็บอกอีกว่าเขาเห็นผู้คนในเมืองไทยนั้น เวลาที่อากาศร้อนจะมีน้ำหรือเครื่องดื่มที่นิยมใส่น้ำแข็งลงไปด้วย ฉะนั้นเขาเลยลองกินตามผู้คนที่นี่ดู เมื่อเขาลองดื่มพร้อมน้ำแข็งเข้าไป เขาบอกว่า มันมีรสชาติเหมือนโค้กทั่วไป และมีกลิ่นมะนาวเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาก็เดินเล่นต่อไปอีก ที่นี่มีร้านไก่ทอดชื่อดังด้วย และเห็นมีอยู่ทุกที่เลย และเขาก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้นสอง ซึ่งห้างนี้มีทั้งหมดหกชั้น เขาบอกว่าเขาจะพาไปดูร้านค้าญี่ปุ่น ซึ่งจะมีร้านค้าร้านดังๆอยู่ทั่วเลย และใหญ่โตมาก หรืออาจจะมีถึงเจ็ดหรือแปดชั้นก็ได้ และเขาก็ชอบร้านแบบนี้จริงๆ ตอนที่เขาไปญี่ปุ่นจะมีขายทุกอย่างเลย เมื่อเดินมาเรื่อยๆ ที่นี่ก็ยังมีร้านกาแฟชื่อดังอีกด้วย มีโดนัทหลายรูปแบบเลยทีเดียว เมื่อเดินต่อจนมาถึงร้านโซนญี่ปุ่นแล้ว เขาบอกว่าที่นี่เหมือนกับอยู่ในญี่ปุ่นเลย ขนาดขนมคัสตาร์ดก็เหมือนของหวานญี่ปุ่นทุกประการ และเหมือนกับอยู่ในโตเกียวที่ญี่ปุ่นเลย และก็มีขนมญี่ปุ่นเกือบทุกอย่างเลย และต่อมาเขาก็เดินเล่นไปที่โซนห้าง เอ็ม บี เค ต่อ หรือห้างศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ที่นี่มีร้านค้ามากมายและก็มีสินค้าขายทุกยี่ห้อเลย และเสื้อผ้าที่นี่ก็ราคาถูก และก็ยังมีแว่นกันแดดเยอะมากอีกด้วย มีทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ และเขาก็ไม่เคยเห็น ร้านเสื้อผ้ามากมายขนาดนี้มาก่อนเลย ในชีวิตของเขา และในกรุงเทพก็มีร้านตัดสูทอยู่มากมายเลย และต่อมาเขาก็อยากซื้อของฝากไปให้กับเพื่อนของเขาด้วย และอยากจะได้แว่นกันแดดดีๆ ที่คุณภาพดีๆสักหน่อย และเขาก็เดินหาร้านแว่นกันแดดจนถูกใจเขา เขาพยายามต่อรองราคาด้วย ซึ่งทางร้านขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท และเขาก็อยากได้แว่นกันแดดรุ่นที่ดี และถูกใจมากที่สุดด้วย และเขาได้แนะนำอีกว่า เวลาที่เริ่มต่อรองราคานั้น ก่อนที่คุณจะออกไป หรือหากคุณกำลังจะออกไป ทางร้านจะเสนอราคาที่ดีที่สุดให้กับคุณ และราคาแว่นกันแดดนี้เป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว เขาซื้อมาในราคา สองร้อย บาท และเขาหวังว่าของฝากชิ้นนี้คงจะถูกใจสำหรับผู้รับนะ เขาบอกว่าเวลาที่ได้พูดคุยกับคนในท้องถิ่น และได้เจรจาต่อรองกัน มันทำให้รู้สึกสนุกมาก สนุกสุดๆ สนุกมากจริงๆ และเขาได้ซื้อหมวกมาอีกสามใบ ราคาใบละ สองร้อย บาท และเขาก็จะไปเที่ยวที่เยาวราชไชน่าทาวน์ต่อ ถ้าขึ้นรถเมล์ไปที่ไชน่าทาวน์ตอนนี้ จะใช้เวลาอยู่ที่ สี่สิบ นาทีเลย เขาเลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะได้ไปถึงอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าการได้นั่งมอเตอร์ไซค์ที่นี่มันเป็นการขี่ที่สุดเจ๋งเลย และใช้เวลาในการเดินทางมาที่เยาวราชเพียง ห้า นาทีเท่านั้นเอง เป็นการขับที่สุดยอดมาก หลังจากนั้นเขาก็เดินไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเข้าไปยังโซนไชน่าทาวน์ เขาบอกว่าไชน่าทาวน์นั้น จะเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกรุงเทพเลย และที่นี่ก็มีร้านสปาเท้าด้วยปลา มันน่าทึ่งมาก และเขาก็เดินต่อไปอีก เขาบอกว่าที่นี่มีร้านอาหารอยู่มากมาย และตอนนี้เขาก็ร้อนจนเหงื่อท่วมเลย อุณหภูมิเหมือนอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเลย ถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์จะตกดินไปแล้ว เวลาที่บริเวณนี้กำลังปรุงอาหารอยู่นั้น มันจะร้อนยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่สุดยอด และมีผู้คนมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมาก มีทั้งพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันริมถนนด้วย ทำให้การจราจรนั้นติดขัดอยู่บริเวณนี้ด้วย และที่ร้านนี้ก็จะมีแต่อาหารจีนทั้งนั้นเลย และเขาบอกอีกว่าทำไมวินมอเตอร์ไซค์ถึงจอดให้ลงตรงจุดนั้น เพราะว่าถ้าขับเข้ามาจอดที่นี่คงจะเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆเลย จะเห็นได้ว่ารถก็ติดมากๆด้วย และก็มีผู้คนมาที่นี่กันมากมาย เต็มถนนไชน่าทาวน์เลย และเขาก็ซื้อน้ำมะม่วงเย็นๆมากิน มันเป็นน้ำผลไม้ที่น่าอัศจรรย์และตื่นตาตื่นใจด้วย เมื่อเขากินเข้าไป เขาบอกว่าสดชื่นสุดๆ มันเป็นรสชาติที่โดดเด่นและดีต่อสุขภาพอีกด้วย รสชาติอร่อยสุดยอด และต่อมาเขาก็เดินมาเรื่อยๆ เขาบอกว่า ที่นี่เป็นไชน่าทาวน์ในกรุงเทพที่ใหญ่โตมาก มีอาหารขายอยู่มากมาย และเครื่องดื่มก็สดชื่นมาก เขาบอกว่าเขารู้สึกสนุกมาก และเขาก็ชอบที่มันดีต่อสุขภาพด้วย ทางร้านทำมาจากผลไม้สดเลย และน้ำผลไม้ที่แคนาดานั้นจะมีราคาที่แพงมาก และเขาบอกอีกว่าเขาจะไปโซนไชน่าทาวน์ที่มีผู้คนนิยมไปกันมาก เขาทึ่งกับที่นี่มาก และไม่คิดเลยว่าที่นี่ จะมีคนมากันมากมายขนาดนี้ และเขาก็บอกอีกว่าไชน่าทาวน์นั้นสวยงามมาก สวยจริงๆ และเขายังไม่ชินกับความร้อนของที่นี่ด้วย เขาก็เลยเดินเล่นอยู่ในเซเว่นสักหน่อย แล้วที่นี่ก็มีผลไม้ถังหูลู่ขายเหมือนในญี่ปุ่นเลย และเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดสุดๆ กับการขายของในจุดที่ห้ามขายด้วย นอกจากนั้นเขาก็เดินมาดูร้านขายเกาลัด เขาคิดว่าเครื่องทำเกาลัดอาจจะมีราคาที่แพงมาก แต่เครื่องนี้มันคงจะคุ้มค่า คุ้มราคาอีกด้วย และเขาก็มาดูร้านขายแมลง เขาบอกว่าที่ถนนข้าวสารก็มีแบบนี้ขายเหมือนกัน ที่ร้านนี้มีแมงป่องและแมลงอื่นๆด้วย เขาสงสัยว่ารสชาติแมลงทอดจะเป็นยังไง แต่เขาจะไม่ลองกินแมลงทอดอยู่แล้วแหละ และผู้คนก็นิยมซื้อแมลงทอดกันด้วย มันอาจจะอร่อยก็ได้ แต่เขานั้นไม่กล้ากินแมลงทอดแบบนี้เลย และแมลงทอดก็ได้รับความนิยมมากในเมืองไทยอีกด้วย และต่อมาเขาบอกว่าที่ไชน่าทาวน์นั้นคึกคักมาก และที่ร้านนี้ก็สวย มีไอเทมสีแดงสวยๆทั้งนั้นเลย ที่นี่อากาศร้อนมาก ถ้าอยู่ในแอร์จะรู้สึกเย็นสบายและดีขึ้นมาก และเขาก็เดินเล่นต่อไปเรื่อยๆอีก ในซอยนี้ก็มีร้านอาหารมากมายเหมือนกัน เขาเห็นมีผัดไทย มีผักผลไม้ด้วย และน้ำผลไม้อีกหลายร้านเลย เขารู้สึกว่าเขายังหิวน้ำอยู่เลย และอาจจะซื้อน้ำผลไม้กินอีกครั้งก็ได้ และที่ร้านนี้ก็มีอาหารทะเลสดๆด้วย มีกุ้งมังกรที่ตัวใหญ่มากๆ มันดูน่าทึ่งมาก และอาจมีรสชาติที่อร่อยมากๆด้วย ดูจากจำนวนคนที่มากิน ก็จะเห็นว่ามีที่นั่งเต็มอยู่ทุกโต๊ะเลย ไม่มีที่นั่งว่างเหลืออยู่เลย และต่อมาเขาก็เดินมาดูไก่ชุบแป้งทอดเสียบไม้ เมนูไก่ทอดนี้เป็นที่นิยมมากในเมืองไทย เมื่อเขาเดินมาเรื่อยๆก็ไม่มีร้านค้าแล้ว และเขาก็อยากเดินดูว่าข้างในซอยนั้นมีอะไรอีกบ้าง เขาบอกว่าการที่ได้เดินในซอยที่เงียบสงบ และไม่มีเสียงดังของจราจรเลย มันก็ดีเหมือนกัน ที่ไชน่าทาวน์นั้นเป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์มาก และก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของกรุงเทพด้วย และบริเวณในซอยของเยาวราชนั้น มันค่อนข้างเงียบสงบดี และเขาบอกอีกว่าเขาจะนั่งรถไฟใต้ดินเพื่อกลับไปยังที่พักของเขา ซึ่งเป็นวิธีที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุด และเป็นครั้งแรกอีกด้วยที่เขาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินในเมืองไทย เมื่อเขาเดินมาถึงที่สถานีแล้ว เขาได้ไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว และมันง่ายกว่าการที่จะไปใช้เครื่องที่ตู้จำหน่ายตั๋วอีก เมื่อได้เหรียญมาแล้ว เขาบอกว่าเพียงแค่แตะ เครื่องก็จะทำการเปิดประตูให้ และเขาบอกว่าเขาชอบสถานีรถไฟใต้ดินที่นี่ เพราะมีแอร์ที่เย็น และเขาก็รีบเดินเข้ารถไฟไป และภายในรถไฟก็เย็นเหมือนกันเลย เมื่อมาถึงที่หมายแล้ว เขาบอกว่า ที่นี่ใช้งานง่ายมากจริงๆ ง่ายสุดๆ ไม่มีอะไรที่ให้ต้องตำหนิเลย ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ในขณะที่เดินทางในกรุงเทพ คุณอาจต้องการใช้ เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรบนท้องถนน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ในกรุงเทพมีรถเมล์อยู่สองประเภทคือ มีรถเมล์พัดลมและรถเมล์ปรับอากาศ หากคุณไม่เร่งรีบและต้องการประหยัดเงิน คุณสามารถนั่งรถเมล์พัดลมไปยังสถานที่ต่างๆได้ รถเมล์เหล่านี้มีราคาถูกมาก โดยค่าโดยสารอยู่ที่ แปด บาทตลอดเส้นทาง คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ประเทศไทยมีสี่ภาค มีอาหารและแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่แตกต่างกัน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า รถเมล์ในกรุงเทพนั้น ราคาถูกมาก สำหรับรถธรรมดาราคาเพียง แปด บาท แต่ถ้าเป็นรถปรับอากาศ ราคาอยู่ที่ สิบห้า บาท ถึง ยี่สิบห้า บาท ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า คุณสามารถนั่งรถเมล์เพื่อเดินทางไปรอบๆกรุงเทพได้ มันก็จะประหยัดมากๆเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ